โรงแรมเปิดใหม่ในเชียงราย หนาวนี้เราแนะนำที่นี่เลย Claybed ที่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึง 3 เดือน ข้างในเข้าไปคือว่าว้าวแล้วนะ แต่พอเดินขึ้นไปส่วนกลางคือกรี๊ดเลย ที่นี่เขาได้ไอเดียการตกแต่งมาจากสไตล์ Mid Century ผสมผสานสีสันต่างๆ ให้เข้ากันได้ดีมาก แถมยังถูกใจเราสุดๆ มีด้วยกันทั้งหมด 6 ห้อง เราได้เป็นห้องนี้ สะดุดตากับโซฟานี้มาก เหมาะกับการเปลี่ยนที่ดู Netflix อย่าเพิ่งยิ้มกรุ้มกริ่มกันไป มาว้าวต่อกับโซนนี้ Common Room ที่มีชา กาแฟขนม ให้หยิบกินฟรีได้ขณะเข้าพัก นอกจากนี้ยังมีโซนให้กินข้าวหรือปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้ ลองจินตนาการภาพดูนะ ว่าถ้าเราเหมาทุกห้องมานอนกับเพื่อน จะสนุกขนาดไหนที่มีพื้นที่ส่วนกลางใหญ่ขนาดนี้ แถมยังมีโต๊ะทำงานสำหรับคนที่ต้องการทำงานทุกที่ มีมุมให้ถ่ายรูปชิคๆได้โดยไม่ต้องเสียเงินเข้าคาเฟ่ เก๋ไหมล่ะ เราว่าสุดๆ หรือใครมีแผน